โอ้โห สวยมากเลยค่ะคุณญาญ่า ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ วินขออนุญาตเป็นโมเดเรเตอร์นะคะ ในการเสวนาในช่วงนี้นะคะ เป็นการให้ข้อมูลเกี่ยวกับสมุยเซเวอร์ในครั้งนี้ค่ะ อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะคะ ว่าหลังจากโควิดตอนนี้เนี่ย เรื่องของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเราก็ได้มีการสนับสนุน มีการส่งเสริมกระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวในไทยมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะโครงการของสมุยเองที่บอกว่าติด
ร้อย ส้มตำนี่ร้อย ตบมือให้
ผมให้
เรื่องของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเราก็ได้มีการสนับสนุน